ฟีเจอร์ Gemini Live เปิดให้ใช้งานบน iPhone แล้วก็ iPad แล้วค่ะ ก่อนจะไปทำความรู้จักกับ Gemini กิฟขอฝากช่อง iMoD ไว้หน่อยนะคะ กดติดตามกันเลยนะ ฟีเจอร์ Gemini Live ค่ะ เป็นฟีเจอร์ที่อยู่ในแอป Gemini ค่ะ ถ้าใครคุ้นหน้าคุ้นตานะคะ จะเห็นฟีเจอร์นี้อยู่ในงานเปิดตัว Google I/O 2025 ที่ผ่านมาค่ะ ฟีเจอร์นี้นะคะ ถ้าจำได้นะ จะเป็นโฆษณาที่แบบว่ามีเด็กผู้ชายคนนึงค่ะ ต้องการซ่อมจักรยาน แล้วก็ใช้ตัว Gemini Live เนี่ยค่ะ เป็นการช่วยเป็นผู้ช่วยในการซ่อมจักรยานนะทุกคน ซึ่งฟีเจอร์ Gemini Live นะคะ เปิดให้ใช้งานก่อนบน Android ค่ะ เพียงแค่กดปุ่ม power ค้างไว้ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้ออกมา ซึ่งเราก็สามารถถามตอบกับ Gemini Live แบบนี้ได้เลยค่ะ ส่วนตัว iPhone นะคะ ไม่ต้องน้อยใจไปค่ะ มาช้าแต่มานะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะ Gemini Live สามารถใช้บน iOS แล้วก็ OS ได้แล้วค่ะ สรุปไปเลยว่าก็สามารถใช้ได้ทั้งบน iPhone แล้วก็ iPad อย่าง iPhone นะคะ สามารถใช้ได้ตั้งแต่ iOS 16 ขึ้นไป แล้วก็ iPad เป็น OS 16 ขึ้นไปค่ะ เดี๋ยวกิฟต้องขอเล่าก่อนค่ะว่าฟีเจอร์ Gemini Live เนี่ยเป็นยังไง ฟีเจอร์ Gemini Live นะคะเป็นหนึ่งในฟีเจอร์ที่อยู่ในแอป Gemini นะทุกคน ซึ่งฟีเจอร์นี้ค่ะ เด่นตรงที่ว่าเขาสามารถคุยโต้ตอบกับเราได้เหมือนคนจริง ๆ เลยนะ อันนี้พูดจริงเลยทุกคน คือกิฟลองมาละ คือเขาสามารถคุยโต้ตอบกับเราได้เหมือนว่าแบบเรามีเพื่อนอยู่ในมือถือเลยทุกคน ซึ่งเมื่อก่อนค่ะเวลาเราใช้ AI เราจะแบบพิมพ์ถามตอบเขาเนาะ แต่อันนี้ค่ะ เราสามารถคุยโต้ตอบกับเขาได้เลยนะ ได้ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษเลยกิฟลองละ ซึ่งอันนี้ค่ะนอกจากคุยได้แล้วเนี่ย เรายังสามารถเปิดกล้องแล้วก็ถามเขาได้เลยค่ะว่า สิ่งที่กล้องกำลังเห็นอยู่เนี่ยเป็นสิ่งของอะไร อีกอันนึงค่ะ แชร์หน้าจอ เราสามารถแชร์หน้าจอหรือ screen record ได้ค่ะ แล้วก็ถามว่าสิ่งที่อยู่บนจอมือถือของเรานี้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไร นี่ โอเคค่ะ เดี๋ยวกิฟจะพาทุกคนไปลองดูกันดีกว่าค่ะ ว่าฟีเจอร์นี้หน้าตาเป็นยังไง แล้วก็ใช้งานยังไง ไปกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปใช้ฟีเจอร์ Gemini Live อันนี้ค่ะ กิฟอยากให้ทุกคนทำการโหลดแอป Gemini ก่อนนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลด ก็สามารถเข้าไปโหลดได้ที่ App Store ได้เลยนะคะอ่ะโอเคเลย เมื่อทำการดาวน์โหลดเรียบร้อยค่ะ ให้ทุกคนเข้าไปที่แอป Gemini ได้เลย เมื่อเข้ามาที่แอป Gemini เรียบร้อยนะคะ จะเจอหน้านี้เลยค่ะ ให้ทุกคนสังเกตด้านล่างสุดค่ะ จะมีไอคอน Gemini Live อันนี้อยู่นะ เป็นไอคอนคล้ายๆกับรูปเสียงเลยค่ะทุกคน ให้ทำการกดเข้าไปได้เลย นี่ก็จะเป็นหน้าตาของ Gemini Live เลยค่ะแต่ก่อนที่จะไปใช้งานกันนะคะ กิฟอยากจะให้ทุกคนมาทำความรู้จักกับแต่ละฟังก์ชันกันก่อนว่า แต่ละฟังก์ชันเนี่ยมีอะไรกันบ้าง ตัว Gemini Live ค่ะสามารถทำได้ก็คือว่าเราสามารถโต้ตอบกับเขาได้เลย อันนี้คือเราไม่ต้องกดฟังก์ชันอะไรทั้งนั้นนะคะ แต่ต่อมาค่ะ ให้ทุกคนมาโฟกัสที่ฟังก์ชันด้านล่างอ่ะเป็นสีไอคอนอันนี้นะ เริ่มกันที่ไอคอนแรกค่ะ อันนี้เป็นฟังก์ชันกล้องค่ะทุกคน เมื่อเราทำการกดเปิดกล้อง และทำการถ่ายไปยังวัตถุค่ะ เราเนี่ยสามารถถามได้ว่าสิ่งของนี้เนี่ยคืออะไร เดี๋ยวกิฟจะสาธิตวิธีการใช้งานทีหลังนะคะ
เจ้าแท่นวางมือถือแบบนี้สะดวกมากเลยนะครับ คุณอยากให้ผมช่วยหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับมันไหมครับ
โอเคค่ะ ต่อมาค่ะฟีเจอร์ที่ 2 อันนี้จะเป็นฟีเจอร์แชร์หน้าจอค่ะ เป็นปุ่มอันนี้ คือเราเนี่ยเมื่อทำการกดเปิดฟีเจอร์นี้แล้วค่ะ เมื่อเราท่องเว็บหรือว่าไปที่แอปรูปภาพอะไรเนี่ย เมื่อเราเจอสมมุติเนาะว่ากิฟเจอรูปภาพรูปหนึ่งใน Facebook ค่ะ กิฟอยากจะถามว่าสินค้านี้คือสินค้าอะไร และสามารถหาซื้อได้ที่ไหน ทางตัว Gemini Live ค่ะ ก็สามารถตอบเราได้อย่างทันทีเลย ต่อมาค่ะเป็นฟีเจอร์หยุดนะคะstop แบบนี้เลยนะ เมื่อเราทำการกดปุ่มนี้ค่ะ ทุกอย่างก็จะ stop ลงเลยค่ะ ไม่สามารถใช้งาน AI ได้นะคะ แล้วก็อันสุดท้ายค่ะเป็นฟีเจอร์กากบาทนะคะทุกคน เมื่อเราทำการกดปุ๊บค่ะ หัวข้อการสนทนาทั้งหมดค่ะ ก็จะเด้งมาอยู่ที่หน้าแชทนี้เลยนะ โอเคค่ะ เมื่อกี้เรารู้จักฟังก์ชันกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้กิฟจะพาทุกคนมาสาธิตการใช้งานจริงๆ ของแต่ละฟังก์ชันกันดีกว่าค่ะ เริ่มกันที่แบบถามโต้ตอบกันดีกว่านะ เดี๋ยวกิฟจะ ลองถามคำถามเขาสัก 2-3 คำถาม ดูซิว่า AI เขาเนี่ยจะตอบเราไหม ถามหน่อยสิว่าถ้าฉันอยากวิ่ง ที่เชียงใหม่ ฉันต้องไปที่ไหน
มีหลายที่เลยครับในเชียงใหม่ที่เหมาะกับการวิ่งออกกำลังกาย ถ้าชอบวิ่งในสวนสาธารณะก็จะมีสวนหลวงรัชกาลที่ 9 หรือถ้าอยากวิ่งในบรรยากาศธรรมชาติหน่อยก็มีเส้นทางวิ่งศึกษาธรรมชาติห้วยแก้ว หรือถ้าอยากวิ่งในเมืองก็มีเส้นทางวิ่งรอบคูเมืองครับ คุณชอบวิ่งแบบไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ขอบคุณมากค่ะ ฉันขอถามคำถามต่อไปสิ อยากถามว่างาน WWDC 25 จะจัดวันที่เท่าไหร่
ถ้าหมายถึงงาน Worldwide Developers Conference ของ Apple ในปีนี้จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 10-14 มิถุนายนครับ คุณสนใจอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับงานนี้ไหมครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะคะทุกคนกับฟีเจอร์ที่แบบว่าแค่คุยโต้ตอบกันเฉยๆค่ะ ต่อมาเมื่อกี้เราคุยโต้ตอบกันไปแล้ว อย่าลืมว่าเขามีฟีเจอร์ที่แบบว่าสามารถเปิดกล้องแล้วก็ถ่ายวัตถุแล้วก็ถามได้เลยนะ เดี๋ยวกิบหาสิ่งของใกล้ตัวก่อน เมื่อกี้นะคะเราก็ได้ทำการโต้ตอบกับ AI ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่อย่าลืมว่าฟีเจอร์ Gemini Live ตัวนี้ค่ะ เขายังมีฟังก์ชันกล้องตัวนี้อยู่นะทุกคน สามารถเปิดกล้องแล้วทำการถามกับ AI ได้เลยค่ะว่าสิ่งของหรือป้ายต่างๆนั้นเนี่ยคืออะไร แล้วก็สามารถแปลภาษาได้ด้วยนะทุกคน เดี๋ยวกิฟนะคะจะลองถามเขาว่า iPhone รุ่นนี้ค่ะ คือรุ่นอะไร ฉันอยากรู้ว่า iPhone ที่ฉันถืออยู่นี้เป็นรุ่นอะไร แล้วก็หาซื้อได้ที่ไหนบ้าง
iPhone ที่คุณถืออยู่คือ iPhone SE รุ่นที่ 3 ครับ คุณสามารถหาซื้อได้จาก Apple Store ร้านค้าออนไลน์ของ Apple หรือร้านค้าตัวแทนจำหน่ายสินค้า Apple ครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการให้เขาเนี่ยลองแปลภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยดูค่ะ เดี๋ยวกิ๊บขอทีมงานเอาฉลากสินค้ามาวางหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ได้เลยครับ เดี๋ยวผมช่วยแปลฉลาก Forest Friendly Tea เป็นภาษาไทยให้รอสักครู่นะครับ
แสดงว่าเมื่อกี้เขาได้ยินที่เราคุยกัน อ่ะโอเค เดี๋ยวกิ๊บสั่งใหม่ ช่วยแปลภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยให้ฉันหน่อย
แน่นอนครับ แปลว่ามอนเตโกเชี่ยวชาญด้านชาพื้นเมืองที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ซึ่งปลูกในป่าทางภาคเหนือของประเทศไทย แนวทางที่ยั่งยืนของเราในการดูแลรักษาป่าไม้ที่มีชีวิต ช่วยรักษาความหลากหลายทางชีวภาพ และมอบแหล่งรายได้ที่มั่นคงให้กับชุมชนท้องถิ่น คุณต้องการให้ผมแปลส่วนไหนเพิ่มเติมไหมครับ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะลองให้แปลเป็นภาษาจีน ทีมงานขอสินค้าภาษาจีนหน่อยค่ะ
แน่นอนครับ เดี๋ยวผมแปลฉลาก Forest Friendly Tea เป็นภาษาจีนให้รอสักครู่นะครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ฉันเปลี่ยนสินค้าแล้ว แปล ช่วยแปลสินค้านี้จากภาษาจีนเป็นภาษาไทยให้หน่อย
ได้เลยครับ ชาในภาพคือชาติอกมะลิ มีชื่อภาษาจีนว่าราโอโลโมลิหัวชา ซึ่งเป็นชาเขียวที่ผสมด้วยดอกมะลิเพื่อให้มีกลิ่นหอมครับ
ในนี้มีวิธีชงชาไหม
ผมไม่เห็นวิธีชงชาบนห่อนี้เลยครับ แต่ปกติแล้วชาเขียวมะลิจะชงโดยใช้น้ำร้อนประมาณ 80 ถึง 85 องศาเซลเซียส แช่ทิ้งไว้ 2-3 นาทีครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะทุกคนจะสังเกตว่าถ้าเขาหาคำตอบให้เราไม่ได้เขาจะทำการแนะนำให้เราเองนะทุกคนอย่างเมื่อกี้เนี่ยกิฟถามไปว่ามีวิธีชงชาไหม ซึ่งไม่มีแต่เขาก็เลือกที่จะตอบว่าเขาสามารถแนะนำได้ค่ะทุกคน เดี๋ยวฟีเจอร์ต่อมาค่ะ เดี๋ยวกิฟจะทำการใช้ฟีเจอร์นี้ค่ะ แชร์หน้าจอ ซึ่งฟีเจอร์แชร์หน้าจอตัวนี้ค่ะ เมื่อเราทำการกดไปแล้วนะคะ ให้กดเริ่มถ่ายทอดได้เลยนะ คือเราเนี่ยก็สามารถท่องเว็บอะไรได้ปกติเลย แต่เดี๋ยวกิฟเนี่ยจะสาธิต
ได้เลยครับ หากต้องการแชร์หน้าจอกดปุ่มเริ่มถ่ายทอดได้เลยครับ
เมื่อกี้เราได้ทำการเปิดปุ่ม Record เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวกิฟจะลองสาธิตการใช้งานดูโดยผ่านการอ่านจากรูปภาพเนี่ยค่ะ เดี๋ยวกิฟจะถามว่านกแก้วในรูปนี้เป็นนกแก้วสายพันธุ์อะไรเดี๋ยวลองดูกันค่ะ นกแก้วในรูปเป็นสายพันธุ์อะไร
นกแก้วในรูปเป็นนกแก้วมาคอครับ คุณอยากรู้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับนกแก้วมาคอไหมครับ
โอเคค่ะ แป๊บนึงนะพี่ ช่วยอ่านข้อความบนเว็บนี้ให้หน่อยว่าเขียนอะไรบ้าง
เว็บไซต์นี้พูดถึงงาน WWDC 25 ของ Apple ครับ ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 9 ถึง 13 มิถุนายน พ.ศ. 2568 โดยในงานนี้ Apple จะเปิดตัว iOS 18 และ iPadOS 18 รวมถึง macOS 15 watchOS 11 tvOS 18 และ visionOS 2 ครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
คุณอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับระบบปฏิบัติการตัวไหนเป็นพิเศษไหมครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เนี่ยค่ะทุกคนจะสังเกตว่านอกจากที่เราจะเปิดรูปภาพแล้วก็ถามเขาว่าในรูปนั้นเนี่ยมีสิ่งของอะไรบ้างที่เราแบบสงสัยเนาะอย่างที่กิฟถามไปเมื่อกี้ค่ะว่านกในรูปเป็นสายพันธุ์อะไรเขาก็ตอบมาให้เรานะ อันล่าสุดค่ะที่กิฟเปิดบทความให้ดูเมื่อกี้เขาก็สามารถอ่านแล้วก็สรุปให้เราได้ด้วยว่าบทความในนี้ค่ะ พูดถึงเรื่องอะไร บางทีเราแบบไม่มีเวลาอ่านเนาะก็คือให้ AI อ่านให้เลยค่ะ เมื่อกี้เราก็ให้เขาลองอ่านบทความในเว็บของ iMoD ดูนะคะ ว่าแบบบทความเรื่องนี้พูดถึงเกี่ยวกับอะไร ซึ่งเขาก็อ่านมาได้ถูกต้อง แล้วก็ทำการสรุปให้เราด้วยนะคะ ช่วงท้าย แต่ต่อมาถ้าสมมติว่ากิฟไปเจอรูปสินค้าในFacebook ละกันเนาะเดี๋ยวกิฟจะถามว่าสินค้าตัวนี้เนี่ยคือสินค้าอะไรและหาซื้อได้จากไหนค่ะ สินค้าในรูปคืออะไร หาซื้อได้จากที่ไหนบ้าง
นี่คือ Apple Watch SE รุ่นที่ 2 ครับ คุณสามารถหาซื้อได้จาก Apple Store หรือร้านค้าออนไลน์อย่างเป็นทางการของ Apple ครับ
ขอบคุณค่ะ และนี่นะคะทุกคนก็เป็นฟังก์ชันแชร์หน้าจอค่ะ ซึ่งทุกคนลองเอาไปปรับใช้กันได้นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเฉยๆนะคะทุกคน ที่จริงการใช้งานของเขาเนี่ยมีเยอะเลยไม่ใช่แค่การถ่ายรูปเพื่อแปลภาษาถ่ายรูปเพื่อถามว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้คืออะไรทำได้หลายอย่างเลยค่ะ แต่อันนี้กิฟคัดมาแบบว่าที่เรานำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้บ่อยนะคะทุกคนหรือว่าถ้าใครลองเอาไปใช้อย่างอื่นแล้วเนี่ยอยากเอามาแชร์กิฟก็บอกกันได้นะคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะทุกคน อย่างที่กิฟบอกไปตั้งแต่เริ่มแรกว่าตัวฟีเจอร์ Gemini Live ค่ะ นอกจากเขาจะใช้บน iPhone iPad ได้แล้ว ก่อนหน้าที่ 2 ตัวนี้จะใช้ได้ Android ใช้ได้ก่อนนะคะ เดี๋ยวกิฟจะลองมาใช้แต่ละอันกันดูค่ะ ว่าระหว่าง Android กับ iOS เนี่ยจะเป็นยังไง แต่เริ่มแรกค่ะ เดี๋ยวกิฟจะลองถามตัวของ iPhone กันก่อนนะซึ่งจะใช้คำถามเดียวกัน
ผมเห็น iPhone SE รุ่นที่ 3 แล้วครับ คุณต้องการให้ผมช่วยอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ฉันอยากรู้ว่าฉันสามารถหาซื้อ iPhone SE รุ่นนี้ได้จากที่ไหนบ้าง ขอลิงก์ออนไลน์ค่ะ
อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ว่า iPhone SE รุ่นที่ 3 สามารถหาซื้อได้จาก Apple Store หรือร้านค้าออนไลน์อย่างเป็นทางการของ Apple ครับ นี่คือลิงก์ครับ ลิงก์ไปที่ apple.com
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ลิงก์เขาจะแปะไว้ให้ไหม มาดูที่ประวัติการแชทค่ะ นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวฝากทีมงานซูมเขาหน่อยนะคะ เขาก็ทำการแปะลิงก์ให้เราด้วยค่ะว่าเราเนี่ยสามารถไปซื้อ iPhone รุ่นนี้ได้ที่ไหนบ้างอ่ะ อันนี้กิฟลองใน iPhone เรียบร้อยละ เดี๋ยวมาลอง ผ่าน Android กันดูบ้างนะคะ เป็น Samsung iPhone รุ่นนี้ หาซื้อได้จากที่ไหนบ้าง ฉันขอลิงก์ออนไลน์หน่อย
iPhone SE รุ่นที่ 3 หาซื้อได้ที่ Apple Store หรือร้านค้าออนไลน์อย่างเป็นทางการของ Apple เลยครับ นี่คือลิงก์ครับ ลิงก์ไปที่ apple.com
เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า เขาจะแปะลิงก์มาไหม ถ้าสังเกตเมื่อกี้นะคะใน iPhone เนี่ยเขาจะเป็นลิงก์ที่แบบว่าเป็น URL ที่เราเนี่ยสามารถกดเข้าไปซื้อ ที่ในแอปนี้ได้เลย แต่อันนี้ค่ะ น่าจะต้องทำการ Copy แล้วก็เอาไปวางที่แบบ Google อะไรแบบนี้เนาะทุกคน จะเห็นว่าคำตอบนะคะได้มาใกล้เคียงกันเลยค่ะ แต่เมื่อกี้ถ้าทุกคน ดูของ iPhone นะคะจะสังเกตได้ว่าเขาจะขึ้นลิงก์ที่เป็น URL ที่สามารถกดเข้าไปที่หน้าเว็บนั้นได้เลยค่ะ แต่ของตัว Android อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย มันก็ขึ้นลิงก์เป็นปกติเหมือนกัน แต่อันนี้ค่ะ เราอาจจะต้องทำการคัดลอกลิงก์และเอาไปวางที่อื่นแบบนี้ดีกว่า และนี่นะคะก็เป็นฟีเจอร์ Gemini Live ที่อยู่ใน Google Gemini นี้ค่ะทุกคน กิฟมองว่าเราเนี่ยสามารถนำสิ่งนี้ค่ะไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นให้เขาเป็นเพื่อนคุยได้เป็นผู้ช่วยของเรา หรือแม้กระทั่งเวลาเราไปต่างประเทศนะคะอย่างฟีเจอร์นี้ค่ะที่เขามีตัวกล้องที่สามารถถ่ายไปที่วัตถุถ่ายไปที่ป้ายที่เป็นภาษาต่างๆ เขาก็จะแปลให้เรา อันนี้เนี่ยเวลาเราไปต่างประเทศก็สามารถใช้ตัวนี้เป็นตัวช่วยได้เลยค่ะ ไม่ต้องใช้หูฟังแปลภาษาหรือว่าล่ามละ คลิปนี้กิฟก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลาย ๆ คนนะคะ สามารถไปลองใช้กันได้ค่ะที่แอป Gemini ได้เลยนะ ถ้าใครใช้แล้วค่ะ ฝากมาแชร์ได้นะคะ ว่าใช้แล้วเนี่ยดีหรือเป็นยังไง มาคอมเมนต์ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้กิฟต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ มารอดูกันว่า AI ตัวต่อไปที่กิฟจะมาแนะนำหรือสอน trick หรือ how to ต่างๆ จะเป็นอะไร รอติดตามได้เลยค่ะ บ๊ายบาย